ถ้าหลีกนอนแล้วให้
ท้องฟ้า ท้องฟ้าเขาเรียกท้องฟ้า
หลีกเอานะ
ท้องฟ้าจำลอง
ชอบ
ชอบ ชอบเหรอคะ ชอบ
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 เอเรียมพูดตามเลย
ชอบไหมคะ
ชอบ
ชอบวันนี้อะคะ
เอเรียมพูดชอบครับ
ชอบ
ชอบ
เออ ชอบ ชอบเนี่ยอะไรคะ
ชอบ
ชอบ ชอบ
ชอบ
ชอบท้องฟ้า ท้องฟ้าจำลองเขาเรียกท้อง
ไม่ได้จะตามไปหลี
ชอบมันไม่หยุดเลยชอบรู้แล้วว่าชอบครับ ชอบท้องฟ้าจำลองใช่ไหม ใครชอบยกมือขึ้น <laughs> นอนได้แล้ว
ชอบ
รู้แล้วครับ
ชอบ
ไม่เปลี่ยน
ชอบ
โอเค
ชอบ
โอเค
ชอบ
รู้แล้ว
ชอบ
ทุกคนเงียบๆครับ
ชอบ
รู้แล้วครับ
ไม่เปลี่ยนได้ไหมคะ
รู้แล้วครับ โอเคครับ โอเค
ชอบ
โอเคครับ